เราจะกั้นเขตนะคะระหว่างเขตทางรถไฟที่ผ่านมาเนี้ยตรงบริเวณนี้คือเขตเมืองใหม่นะคะก็สังเกตได้ฉะนั้นลพบุรีเราในสมัยก่อนกับปัจจุบันก็ไม่เป็นเมืองร้างนะคะมีมนุษย์อาศัยอยู่เนี่ยเราก็จะเห็นว่าโบราณสถานต่างๆด้านนอกเนี่ยนะคะหรือแม้แต่พวกกำแพงเมืองก็ยังมีการขาดการทะนุบำรุงเหมือนกันนะคะฉะนั้นนะคะเราจึงอยากวอนนะคะประชาชนหรือบ้านใกล้เคียงที่อยู่ตามพื้นที่ของโบราณสถานเนี่ยช่วยกันดูแลรักษาเหมือนกัน นะคะ
สวัสดีครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับอาจจะบอกได้อย่างชัดเจนนะครับว่าเมืองเก่าที่ลพบุรีนั้นกำลังเสื่อมโทรมและโดยเหตุนี้นะครับจึงทำให้ประชาชนชาวบ้านที่นี่นั้นลุกขึ้นมาเพื่อพัฒนาและก็อนุรักษ์เมืองเก่าที่ลพบุรีนะครับ
ที่เราพยายามจะกระตุ้นให้เกิดขึ้นตอนนี้คือพยายามให้ชุมชนเกิดความ รู้สึกว่าเป็นเจ้าของ นะฮะ ในพื้นที่นะทุกอย่างแล้วก็เพราะเมืองเนี่ย เมืองที่ มันจะอยู่ได้เนี่ยต้องมีคนอยู่ นะไม่ใช่ว่ามีแต่โบราณสถาน
เพราะว่าบางครั้งตามสถานที่ต่างๆแบบก็อาจจะยังแบบ ไม่ ยังรกอยู่บ้างอะไรบ้างคือว่าเท่าที่แบบหนูเคยศึกษามาค่ะคือว่าชุมชนแบบอาจหน่วยงานอาจจะเข้าไปหาชุมชนแบบเสนอให้ชุมชนเสนอความเห็นแต่พอปฏิบัติจริงอ่ะชุมชนไม่ได้ร่วมมืออะไรแบบอาจจะมีเสียงบ่นมาบ้างอะไรแบบว่าเวลาถามความต้องการของเราพอเราเสนอไปก็แบบ อาจจะไม่ได้ทำตามที่ชุมชนต้องการหรือแบบไม่ให้ชุมชนมีส่วนร่วมแบบนี้มากกว่า
ผมว่าตรงนี้เป็นการจุดเริ่มต้นเพราะว่าถ้าเราทำจริงจังเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน วันนี้ทราบว่าทุกภาคส่วนต้องมีส่วนร่วมในตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการขับเคลื่อนว่า ลพบุรีนี้เราจะทำอะไรต่อไป
และนี่นะครับก็คือบันได 51 ขั้น ซึ่งในสมัยก่อนนู้นนะครับเขาบันทึกเอาไว้ว่าพระนารายณ์นะครับจะทรงขึ้นมาจากเรือที่อยู่ฝั่งนู้นก็คือฝั่งนู้นจะเป็นแม่น้ำนะครับ แล้วก็เดินขึ้นมานี่ครับบันได 51 ขั้น ไปถึงท้องพระโรงที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ เท่าที่ได้เดินสำรวจมานะครับผมก็พบ เรื่องที่น่าสงสัยอยู่อย่างหนึ่งก็เพราะว่าถ้าเกิดผมเพิ่งมาที่นี่เนี่ยผมก็คงไม่รู้ว่าที่นี่เนี่ยมันมีความสำคัญยังไง อันนี้คืออะไร บันไดเมื่อกี้คืออะไร แม้แต่ข้างหลังเนี่ยคืออะไรผมยังไม่รู้เลยฮะเพราะมันเหมือนกับมันไม่มีป้ายอะไรบ่งบอกที่มาที่ไป มันขาดอยู่ตรงนี้จริงๆมันควรจะมีอะไรที่มาบอกหน่อยว่าตรงนี้มันมีความสำคัญยังไงนะอะไรแบบนี้นะฮะ
ค่ะเรียนเชิญนะคะ ที่เห็นอยู่นี้คือบริเวณนะคะบ้านป้อมท่าโพนะคะ และกำแพงที่เห็นอยู่นี้ก็คือกำแพงเมืองเก่านะคะ เป็นแนวกำแพงเมืองเก่าเป็นป้อมท่าโพที่สูงนะคะ พอกับป้อมนะคะ
ชุมชนบ้านป้อมเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งใช่ไหมครับอาจารย์ที่ถือว่าเป็นส่วนของเมืองเก่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ๋อแล้วจริงๆแล้วอ๋อที่เรียกว่าบ้านป้อมก็เพราะมันเป็นป้อมเก่าอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะใช่ใช่เพราะว่าเป็นป้อมปราการซึ่ง
อ๋อ อันนี้นี่
สร้างในสมัยมาสร้างเพิ่มเติมในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ
และข้างล่างนั้นก็มีอีกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ก็คือ
อ๋อ
สร้างเพื่อเป็นแนวคูเมืองกำแพงเมืองในสมัยนั้นน่ะนะคะ
ครับโอ้พูดถึงนี่มันกี่ร้อยปีมาแล้วอาจารย์
ถ้าเฉพาะสมัยสมเด็จพระนารายณ์ก็300กว่าปีมาแล้วนะคะ
ครับก็ยังแสดงว่าสภาพเนี่ยก็ยังถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็มีบ้างที่มันทรุดโทรมไปนะครับเนี่ยอย่างตรงนี้ก็มีแตกหัก
ค่ะ ใช่ใช่
ก็เลยอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกแนวคิดหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้คนในพื้นที่เนี่ยเหมือนกับว่าต้องการที่จะพัฒนาเมืองเก่า
ค่ะโดยเฉพาะ
นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้คนลุกขึ้นมาแล้วก็ต้องการที่จะทำให้มันสวยขึ้น
ใช่ ค่ะ ค่ะก็คือเขาก็เห็นว่าที่จริงจังหวัดลพบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์
ครับ
เยอะมากอะนะคะแล้วก็มีแหล่งโบราณสถานหลายแห่งที่ยังคงอยู่ในสภาพดี
เนี่ยก็ทับนะคะคลองเก่านะคลองเก่าคูเมืองกำแพงเมืองเก่าทั้งนั้นเลยนะคะ บริเวณนี้นะคะโดนจับจองหมดแล้วนะคะ ก็เลยคืนยากเหมือนกันอย่างที่บอกค่ะน่าเสียดายนะคะน่าเสียดายมาก
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยแนวคิดของชาวบ้านนะครับหรือว่าแนวคิดของคนในพื้นที่ที่ต้องการให้ลพบุรีเนี่ยเป็นเมืองเก่าเนี่ยมันมีมานานหรือยัง
ที่จริงเขาก็พอรู้ๆอยู่นะคะชาวบ้านนะคะว่าลพบุรีเนี่ยเราเป็นเมืองเก่า
ครับ
เพียงแต่ว่าเขาเองเขาก็อยากจะพัฒนา ในส่วนที่เขาอยู่เหมือนกันแต่บางครั้งเนี่ยมันก็ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ ก็ ซึ่งเราเนี่ยในฐานะ มหาวิทยาลัยเป็นสถาบันการศึกษาเนี่ย
ครับ
เราก็จะมาช่วยให้เขาได้ความรู้ทางด้านวิชาการ
อืม
ส่วนการลงมือปฏิบัติการลงมือทำนั่นก็ต้องขึ้นอยู่กับ ชุมชนเองนะคะ
อืม และพูดถึงตอนนี้เนี่ยขั้นตอนที่จะทำให้ลพบุรีเนี่ยเป็นเมืองเก่าเนี่ยมันไปถึงขั้นตอนไหนแล้วล่ะครับ
อ๋อตอนนี้ก็คือจากการที่ว่าลพบุรีเนี่ยได้ถูกประกาศให้เป็น1ใน10เมืองเก่าของประเทศ Thai เนี่ยนะคะ
ครับ
ทางสำนักนโยบายและแผนกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ได้ แจ้งมาทางจังหวัดนะคะเราก็มีการประชุมจังหวัดเนี่ยก็มอบหมายให้เราเนี่ย
หมายถึงว่ามอบหมายให้ทางมหาวิทยาลัย
ให้ใช่ให้ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นคนจัดทำแผนและผังแม่บท
ครับ ครับ ครับ
เมืองเก่าลพบุรีค่ะทีนี้ขั้นตอนเนี่ยก่อนที่จะออกมาเป็นแผนและผังแม่บทเนี่ยตอนนี้อยู่ในขั้นที่ว่าเรากำลังทำการศึกษาอยู่นะคะว่า มันควรจะเป็นในทิศทางใดบ้างเพราะว่าในที่ได้กำหนดมาจากมติคณะรัฐมนตรีเนี่ยพื้นที่เมืองเก่าเนี่ยประมาณ 1.7 ตารางกิโลเมตรคือไม่ได้ประกาศทั้งเมือง
อืม
นะคะคือส่วนหนึ่งนั้นอย่างชุมชนบ้านป้อมที่เราพามาดูเนี่ยก็คือเป็นจุดหนึ่งที่อยู่
ครับ
ในบริเวณ 1.7 ตารางกิโลเมตรนะคะ
ซึ่งตรงนี้เป็นประตูท่อนี่มันยังไงฮะคือ
ตรงนี้มันก็คือเป็นท่อทางน้ำไหลอะค่ะ
อืม
คือตรงนี้มันจะมีคลองมาคลองตั้งแต่กำแพงเมืองตรงนู้นนะคะมันจะเป็น
ครับ
น้ำแล้วจะไหลออกมาแล้วจะมาออกตรงท่อซึ่งจะอยู่ตรงนี้นะคะ
อืมเดี๋ยวนะออกไปดู
ต้องมาชะโงกดูนิดนึงนะคะถึงจะเห็น
ซึ่งจริงๆแล้วเขามีเอาไว้เพื่ออะไรอะครับ
คือมันจะมีเขาเรียกว่าคลองเลือกนะคะคือคลองเลือกเนี่ยคลองเนี่ยมันจะ
ครับ
มาตั้งแต่แนวค่ะแนวคูเมืองกำแพงเมืองตั้งแต่ด้านนู้นเลยค่ะ
โอ้สูง อ๋อครับ
อ๋อมันจะเป็นคลองมาแล้วก็เนี่ยค่ะน้ำมันก็จะมาออกตรงนี้ซึ่งเป็น
ครับ อืมอืม
ปากท่ออยู่นะคะ
อืมก็ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับประตูคลองอะนะฮะ
ค่ะค่ะ
มันก็บอกได้เหมือนกันนะว่าอารยธรรมในสมัยพระนารายณ์เนี่ยก็ถือว่า
ใช่ใช่ เรื่องค่ะ
เยี่ยมเหมือนกันนะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นระบบการทำน้ำทำอะไร
เรื่องการทำท่อประปาหรือการอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสมัยนั้นถือว่าเรียกว่าเจริญที่สุดเลยเพราะเราได้รับอิทธิพลจากทางต่างชาติซึ่งมาช่วยท่านนะคะ
อืม อืม แต่ผมก็สงสัยครับอาจารย์ว่าชุมชนนี้เนี่ยมีความเห็นอย่างไรหรือว่าเห็นความสำคัญยังไงครับถึงต้องการที่จะทำให้ลพบุรีเนี่ยเป็นเมืองเก่า
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยลพบุรีเนี่ยเราก็อยากจะเรียกเลยว่าเป็นเมือง แผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์นะคะเพราะฉะนั้นแหล่งตรงไหนที่เคยเป็นเคยเจริญรุ่งเรืองในสมัยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ย
ครับ
ชาวเมืองลพบุรีเนี่ยก็ภูมิใจภาคภูมิใจนะคะอย่างตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ชุมชนบ้านป้อมเขาก็อยากจะภูมิใจนำเสนอว่าเนี่ยในพื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ย
อืม
มีสิ่งที่สำคัญเชิดหน้าชูตาอยากจะให้นักท่องเที่ยวมาดูนะคะแล้วซึ่งเขาตัวเขาเองเนี่ยเขาก็อยากจะเป็นมัคคุเทศก์
ครับ ครับ
นำชมด้วยอย่างเงี้ยค่ะนี่คือเขาก็อยากจะทำ
อืม แล้วจริงๆแล้วเนี่ยจากประสบการณ์ที่อาจารย์ได้ลงมือทำมาทั้งความยากของมันในการทำให้เมืองเนี่ยเป็นเมืองเก่าเนี่ยคืออะไร ความยากที่อาจารย์พบอะ
คือยากมากเลยนะคะคือหนึ่ง ที่จริงชุมชนน่ะ
ครับ
ทุกชุมชนน่ะอยากจะ พัฒนาอยากจะอนุรักษ์พื้นที่นะคะเพราะว่าทุกคนก็ภาคภูมิใจในพื้นที่แต่ทีนี้อย่างที่บอกแหละว่าเราทำงานคนเดียวไม่ได้นะคะมันต้องมีเครือข่ายมันต้องมีแนวร่วมนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ
ซึ่งอันเนี้ยก็คือมันก็จะต้องหาให้พบ <laughs> แล้วถึงจะเริ่มต้นได้นะคะ
ครับ เอาแล้วอย่างพูดถึงอย่างทุกวันนี้เนี่ยมีชาวบ้านที่มาเป็นแนวร่วมบ้างหรือยัง
ค่ะก็พอมีเนี่ยอย่างชุมชนบ้านป้อมที่เนี่ยนะคะ
อืม ครับ
เราก็มาคุยเขาก็พาชมนะคะเขาก็อธิบายแล้วว่าตรงนี้สำคัญอย่างนี้เขาก็อยากจะพัฒนาเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นอะไรล่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
อืมอืม เออ แล้วอาจารย์อืม ครับ
นะคะ
แล้วอาจารย์ทำยังไงอะเขาถึงมาช่วยอาจารย์
อ๋อวันนั้นนะคะเราก็มาลงพื้นที่แล้วเราก็อย่างเราก็มาคุยกับเขา
ครับ
นะคะมาคุยให้เขาฟังคร่าวๆว่าตอนเนี้ยลพบุรีเราได้
อืม
ประกาศเป็นเมืองเก่าแล้วนะคะครั้งแรกเลยแล้วเราก็พอได้เขาพอเข้าใจคร่าวๆเรามีสัมมนาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยค่ะเราก็เชิญเขาไปร่วม
ครับ
สัมมนาเนี่ยนะคะเราก็เชิญวิทยากรจากเมืองน่านมาที่ว่าทำไมถึงประสบผลสำเร็จ
อืม ครับ ครับ
ค่ะเขาก็ไปฟังแล้วก็
ก็ครับ
แนวทางว่าจะทำยังไงเราเชิญวิทยากรอย่างเช่นพวก บ้านเราจะทำให้เป็นเส้นทางจักรยานได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อืม
รวมๆกันมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็แสดงว่าอาจารย์ใช้วิธีการในการดึงชาวบ้านด้วยการลงไปพูดคุยให้ความรู้แล้วที่สำคัญคือมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วยว่าต้องการจะให้การพัฒนาเนี่ยไปในทิศทางไหน
ใช่ใช่
ซึ่งถ้ากับชุมชนอื่นๆที่นอกเหนือจากชุมชนบ้านป้อมเนี่ยอาจารย์คิดว่าจะใช้แผนการเดียวกันไหมครับกับการลงไปทำ
น่าจะนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราคิดอยากจะเราก็ไม่อยากจะทำหลายๆจุดในเวลาเดียวกัน
มันอาจจะเหนื่อยใช่ไหม
ใช่เราอยากจะทำจุดใดจุดหนึ่ง
<laughs> ครับ
แล้วให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมาสักจุดเดียวจุดเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
คือถ้ามันเป็นรูปธรรมมาแล้วเป็นจุดเล็กมันก็เป็นกำลังใจของทั้งคนทำทั้งชุมชนแล้วก็ให้หน่วยงานอื่นๆเห็นว่าเนี่ยมันก็น่าจะพอทำได้
อืม มีความคิดเห็นหรือว่าเห็นความสำคัญยังไงครับในการที่จะพัฒนาให้ลพบุรีนั้นเป็นเมืองเก่า
เพราะว่าอยากให้อันนี้อนุรักษ์ไว้ซึ่งเป็นของเก่าแก่ของเราซึ่งเกิดมาก็เห็นอยู่อย่างนี้แล้วก็อยากให้มันอยู่อย่างนี้ ตลอดไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน
อืม
ซึ่งถ้าปล่อยไว้ในสภาพอย่างนี้ต่อไปต้องทรุดโทรมแล้วก็จะพังสลายลง ซึ่งเสียดาย ซึ่งเป็นของเก่าของเรา
ครับ ครับแล้วถ้าเกิดว่าพูดถึงว่าอย่างทุกวันนี้เนี่ยชาวบ้านอย่างพวกพี่ๆเองเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการช่วยอนุรักษ์ยังไงบ้างตอนนี้
ก็มาดูแลรักษาก็อย่างว่าเก็บขยะบ้างอะไรต่ออะไรช่วยถางหญ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เวลาทาง ราชภัฏนะคะเรียกไป
ครับ
เหมือนว่าไปประชุมเนี่ยเราก็จะมีข้อเสนอแนะนะคะที่ว่าจะดูแลยังไงกันก็มีส่วนร่วม
อืม อืมอืมครับ
ไม่มากค่ะ
แล้วพี่คิดว่าถ้าเกิดว่าสามารถที่จะอนุรักษ์ในงานด้านสถาปัตยกรรมแบบนี้เนี่ยมันจะส่งผล ยังไงต่อชุมชนที่นี่
ทำให้ชุมชนนี้เป็นสถานที่พักผ่อนแล้วก็ ดูแล้วว่าคนนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นส่วนมากเป็นฝรั่งแล้วเป็นคนต่างชาติอะไรเนี่ยจะขึ้นมาดูบนป้อมนี้เยอะครับสมัยก่อนนะ
ครับ
เยอะมากเลย ถ้าหากปรับปรุงแล้วเนี่ยจะเป็นสถานที่พักผ่อนของชุมชนด้วยแล้วก็คนที่มาเที่ยวก็จะได้ มาดูเห็นป้อมเก่าของเราเนี่ยสมัยก่อนฝั่งนู้นมันจะบ้านจะไม่ค่อยมีจะมองเห็นไกลมากครับมองจากจุดนี้ไปจะมองเห็นไกลมากเลยหรือว่าคนที่ขึ้นมาดูเยอะครับสมัยก่อนคนดูเยอะผมอยากให้ปรับปรุงมากที่สุดเลยแล้วก็ ถ้าหากว่ามีส่วนใดที่ทางชุมชนช่วยเหลือได้ชุมชนก็ยินดีจะร่วมมือด้วยครับ
เอานะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปที่จุดชมวิวนะครับข้างบนนี้เขาบอกว่าสวยลองตามมานะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่า เรามองไกลออกไปนะครับหลังตึกสีฟ้าตรงนู้นเนี่ยจะเป็นสระเสวยนะครับซึ่งเป็นสระในประวัติศาสตร์ที่พระนารายณ์เนี่ยเคยใช้เอามาประกอบพิธีกรรมต่างๆใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้ เนี่ยเราไม่เห็นแล้วแต่ว่าพอพูดถึงว่าพอมายืนตรงนี้เนี่ยก็อากาศดีเหมือนกันนะลมเย็นแล้วก็มองลงไปข้างล่างเนี่ยก็จะเห็นบัวเห็นสระน้ำอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยฮะก็เป็นวิวที่สวยดี ถ้าเกิดพูดถึงลพบุรีนะครับผมคิดว่าคุณผู้ชมหลายๆคนก็อาจจะคิดถึงพระปรางสามยอดหรือแม้กระทั่งลิงเหล่านี้นะครับ คิดไหมว่าอากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยแต่ก็ยังเห็นชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวกันนะ และจากกิจกรรมในวันนี้นะครับยังได้เปิดโอกาสให้กับประชาชนและก็เยาวชนให้สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับเพื่อที่จะแก้ไขและก็หาทางออกร่วมกันในเรื่องของการอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมของเมืองลพบุรีนะครับ
คือเจอ ตั้งแต่ประตูวังใช่ไหมคะให้ลงมาเลยลงถึงชายน้ำเลยน่ะไอสิ่งที่อยู่ข้างๆเนี่ยไม่อยากให้มีค่ะคือมันจะได้แลดูดีมันจะได้เป็นพื้นแบบฟุตบาทอะไรเงี้ยก็แลดูน่ามองค่ะคือเขาจะล้ำกันตลอดแหละค่ะ
ในนี้ในชุมชนตลาดท่าขุนนาง พอมีแกนนำไหมที่จะชวนพี่ป้าน้าอาลุงตายายอะไรเนี่ยพอมีแกนตัวหลักๆไหมที่จะชวนกันมานั่งล้มล้มเนี่ย
หนูขอแสดงความคิดเห็นไหมคือถ้าจะเอาหัวเลยหาสักคนหนึ่งเลยทำจริงไหม ถ้าแม่คืออันนี้หนูไม่ได้หมายความว่า
ยังไม่ถึงขั้นทำเอาแค่มาคุยกันก่อนเอาแค่มาคุยกัน
ยังไม่ถึงขั้นทำถ้าคุยแค่เนี้ยมันก็จบแค่เนี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดทำเป็นโมเดลเริ่มต้นเลยเนี่ย ได้ไหมอะคะ แต่ถ้าเป็นโมเดลเริ่มต้นนี่คือหมายความว่าเราทั้งลพบุรีเราจะลงทุนทำให้คุณดู หน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือว่าเทศบาล แค่คุณลงมาทำแต่เงินเราจะหากัน แล้วมันจะเป็นโมเดลเริ่มแรก แล้วมันก็มีความเป็นไปได้ แต่ถ้าเราไม่ทำให้เห็นเลยเนี่ย หนูว่ามันเป็นไปได้ยาก บอกให้พูดกับชาวบ้าน ชาวบ้านแถวนั้นบอกเลยว่า ไม่ได้มีมากมาย โดนไฟไหม้มา 3-4 ครั้งจะเอาที่ไหนมานะคะ แล้วตรงนั้นเราก็อยู่ด้วยตัวของเราเอง แต่ณขณะนี้เราถามว่าเราเสวนาเพื่อให้มันเกิดขึ้นจริงใช่ไหมคะ แล้วทำไมเราไม่ทำโมเดลหนึ่งโมเดลขึ้นมาก่อน
โมเดลนี้ประชาชนเป็นคนเริ่มใช่ไหม
ใช่ โดยให้เขาเป็นคนเริ่ม คือประชาชนเป็นคนเริ่มใช่ไม่ใช่เราเป็นคนเริ่ม
เขานี่คือประชาชนละเขานี่คือ
ไม่ใช่หน่วยงานรัฐเป็นคนเริ่ม แต่ทั้งหมดเนี่ยเราจะทำให้เห็น ชุมชนเริ่มต้นแล้วเราจะต้องบอกหาจุดประสงค์ให้ได้ว่า
ชุมชนต้องเริ่ม
เราตั้งมาเพื่ออะไร
เอาละผมสมมุติเล่นๆนะถ้าสมมุติว่าเราไม่ง้อเทศบาลเราไม่ง้อลบงบกี่ล้านอ่ะที่เขาให้เรามาเราไม่ง้อที่อย่างผู้ว่าพูดว่ามีหลายล้านใช่ไหมที่เหลือเราไม่ง้อเทศบาลเราทำกันเองได้ไหม เมื่อกี้กำลังพูดเพียงแต่ว่าได้ยินทางที่แรกเริ่มว่าเราต้องการเพียงเคลียร์พื้นที่แค่นั้นเองไม่ใช่หรือ พอมองเห็นไหมจากชุมชนนะ พอมองเห็นจุดเริ่มต้นที่ชุมชนได้ ถ้าชุมชนเริ่มต้นได้จาก2 3 4 5 คน ถ้าเราอยากรู้อะไรก็เฮ้ยเรื่องนี้ต้องไปถามไอ้คนนั้นเว้ย ไอ้เรื่องการท่องเที่ยวเฮ้ยต้องเอาไอ้นี่มาคุยด้วยไอ้เนี่ยตรงเนี้ยมาคุยกันด้วย จะตัวใหญ่ตัวเล็กไม่สำคัญเฮ้ยต้องมีนักวิชาการตรงนี้มาคุยด้วยเฮ้ยต้องเอาไอ้คนที่ขับรถเมล์ถ้าเราไม่ง้อรถไฟสมมตินะเอารถเมล์สายบ้าน บางปะหันเนี่ยมาคุยกับเราสิมันจะเชื่อมโยงกับเราได้ไหมเอา แผ่นป้ายแปะข้างรถ มันพอไปได้ไหมอะไรเนี่ย วงมันจะขยายมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในที่สุดอยุธยากับลพบุรีอาจจะเป็นเส้นทางเดียวกันในเชิงอนุรักษ์ก็ได้
น้องทรายครับอย่างน้องทรายก็ทำวิทยานิพนธ์ที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์เมืองเก่าเหรอ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้คืออะไรครับที่เราทำ
อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นคล้ายๆพื้นที่สีเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะบวกกับพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเนื่องด้วยในลพบุรีเนี่ยคือเราแทบจะไม่เห็นพื้นที่สีเขียวเลยซึ่ง
ครับ
พื้นที่สีเขียวเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น
อืม
สำหรับ ตัวจังหวัดทุกจังหวัดรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะคะ
และพื้นที่สีเขียวตรงนี้เนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงกับการอนุรักษ์เมืองเก่ายังไงบ้าง
ค่ะก็พื้นที่สีเขียวตรงนี้นะคะจะเป็นพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเคยจะเป็นคล้ายๆว่าเป็นห้างมาก่อนแต่ว่า
อืม
ก็ถูก คนในจังหวัดลพบุรีเนี่ยคือช่วงนั้นเนี่ยจะมีเขาเรียกว่ามีคนที่รักลพบุรีมากคือจะมีเกิดกระแสขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ทำให้ไอ้ห้างเนี้ยไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้จุดเนี้ยมันคล้ายๆว่าเป็นจุดเปลี่ยนของบริเวณโบราณสถานของบริเวณเมืองของลพบุรีเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเราลองนึกภาพว่าไอ้ตรงบริเวณสวนราชานุสรณ์นะคะไม่ใช่พื้นที่ที่เป็นคล้ายๆว่าพื้นที่ลานโล่งในตอนนี้ค่ะแต่กลับเป็นห้างเนี่ย
อือฮึ อืม
มันก็จะเป็นเพราะว่ามันจะติดกับตัวตรงที่เรานั่งอยู่นะคะก็คือ
ครับอืม
วัดพระศรีเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นว่ามันต้องเกิดความแตกต่างแน่นอนเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันคล้ายว่าเป็นจุดเปลี่ยนแล้วก็เป็นจุดที่ทำให้เราแสดงเห็นถึงศักยภาพของคนลพบุรีที่เขาสามารถที่จะต่อสู้เพื่อโบราณสถานเขาได้ค่ะ
ครับ แสดงว่าแน่นอนว่าตัวน้องทรายเองเนี่ยก็ต้องแน่นอนว่าต้องเห็นคุณค่าซึ่ง คิดว่าถ้าเกิดว่าการที่ชาวบ้านหรือว่าชุมชนเนี่ยเขาหันมาพัฒนาหรือว่าหันมาอนุรักษ์ให้สถานที่เก่าๆแบบนี้เนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีเนี่ยคิดว่ามันจะส่งผลดียังไง
สิ่งที่ส่งผลดีเนี่ย ในระดับที่คล้ายๆว่าเป็นระดับจังหวัดนะคะ
ครับ
คือมันทำให้จังหวัดของเราแบบว่ามีเรื่องราวคือจังหวัดนี้มันมีเรื่องราวอยู่แล้วการที่เราอนุรักษ์โบราณสถานเนี่ยให้มันยังคงอยู่ต่อไปคือการที่ทำให้เราเนี่ยต่ออายุสิ่งเหล่านั้นเพิ่มมากขึ้นและนอกจากนั้นคือในระดับประเทศก็คือเราทำให้ประเทศของเราเนี่ยมีโบราณสถานที่สมบูรณ์มากขึ้นนะคะ
ตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องๆเยาวชนที่ลพบุรีนะครับ น้องนุ น้องไอติมแล้วก็น้องจิ๊บนะครับซึ่งน้องทั้ง3คนก็ได้เข้าร่วมโครงการอะไรนะ
ครับผม โครงการกระชากเส้นเล่นสีที่ลพบุรีครับ
อืมอืมแล้วคือทำอะไรในโครงการ
ในโครงการก็คือเขาจะพาไปที่โบราณสถานครับ
ครับ
ที่ลพบุรีนี้ก็เช่นวัด พระศรีมหาธาตุที่นี่ครับ
ก็คือที่นี่อ่ะ
แล้วก็ ที่วังนารายณ์ครับ พระนารายณ์ราชนิเวศ
อืมอืมแล้วทำอะไรให้ไปวาดรูปเหรอ
ให้ไปวาดรูปครับ ไปสเก็ต
อืม
แบบที่ผมสเก็ตอยู่เนี่ย
อย่างเงี้ยนะอ๋อ พอวาดเสร็จแล้วก็ทำยังไงต่อส่งไปประกวดเหรอหรือว่ายังไง
คือเอาไปจัดแสดงครับ
อืม
เพราะว่าอาทิตย์สุดท้ายเขาจะจัดแสดงนะ
แล้วอย่างน้องๆรุ่นใหม่ทั้ง3คนเนี่ยมีความรู้สึกว่าสถาปัตยกรรมหรือว่าเมืองเก่าที่นี่เนี่ยมันมีความสำคัญไหมอะฮะ
ผมคิดว่ามันมีความสำคัญมากครับ
อืม
คือ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่า ถ้าคนรุ่นหลังรุ่นลูกรุ่นหลานเราอ่ะ
อืม อืม
ถ้าเราไม่อนุรักษ์ตอนนี้ แล้วคนรุ่นต่อไปอ่ะจะได้เห็นกันหรือเปล่าเราควรจะอนุรักษ์ไว้ให้เขาได้ศึกษา
อืม อืมแล้วไอติมคิดว่ายังไงครับ
ก็คิดว่ามันควรจะมีการอนุรักษ์ไว้เพราะว่า มันก็เป็นสิ่งที่มีแค่ในประเทศ Thai เป็นงานศิลปะของประเทศ Thai ก็อยากให้คนอื่นได้มาเห็น
แล้วจากการที่น้องๆได้เข้ามาวาดรูปในสถานที่พวกนี้เนี่ยมันคิดว่ามันเป็นการที่ผู้ใหญ่เขามองเห็นว่าอยากให้พวกเราเนี่ยลงมาสัมผัสเพื่อที่จะเกิดจิตสำนึกในการรักแล้วก็อาจจะเป็นในการหวงแหน มรดกเหล่านี้ด้วยหรือเปล่า
อันนี้มันขึ้นอยู่กับตัวของเราเองด้วยครับ
อืม
ว่าจะมีจิตใต้สำนึก เกี่ยวกับ การอนุรักษ์สิ่งนี้ด้วยหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าถ้าเรามาศึกษาดูเราจะเห็นว่า สิ่งเหล่านี้มันอยู่มานานแล้วสมควรแก่การอนุรักษ์ หรือการป้องกันจากสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาทำลายโบราณสถาน
อืม
เราก็อาจจะเห็นได้ไม่ดีเท่ากับการที่เราได้มาเจอเองเพราะว่าสำหรับติมแล้วติมคิดว่าที่ผู้ใหญ่ให้มา วาดรูปหรือจัดโครงการเนี้ยเพราะว่าปกติถ้าสมมติเรานั่งรถมาเราก็จะเห็นมันแค่ผ่านๆแต่ว่าถ้าเรามาวาดรูปคือเราเก็บรายละเอียดมาทั้งหมดเราก็จะรู้ว่าโครงสร้างหรือแบบรายละเอียดของมันคืออะไร
อืม
มากกว่าที่จะแบบเห็นผ่านๆแล้วก็ลืมๆไป
อืม อาจารย์ครับแล้วถ้าเกิดว่าจะพูดถึงก้าวต่อไปในการพัฒนานี่คือ
ค่ะก็คือก้าวจากนี้หลังจากที่เราทำการศึกษา การจัดทำแผนและผังแม่บทเมืองเก่าลพบุรีเสร็จนะคะตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนว่า1เราจะต้องนำเสนอแผนเนี่ยต่อจังหวัด ให้จังหวัดได้รับทราบนะคะว่าแนวทางที่เราทำแล้วพอเสนอจังหวัดเสร็จเราก็เสนอต่อ สำนักนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะเพื่อให้เขาเนี่ยได้ทราบผลจากการที่เราศึกษา
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ แล้วแต่ทีนี้ทางนู้นเนี่ยอาจจะมีงบประมาณนะคะเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาเมืองเก่า
ครับ
นะคะก็อาจจะมาร่วมกับจังหวัดลพบุรีร่วมกับ ชุมชนหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อพัฒนาเมืองเก่าอันนั้นก็เป็นอีกทางหนึ่งใช่
แล้วอย่างนี้มันต้องทำยังไงฮะต้องทำเป็นเหมือนกับเป็นประชาพิจารณ์หรือเปล่าหรือว่ายังไง
ใช่ใช่ใช่ที่จริงเนี่ยแผนที่เราทำเนี่ยค่ะเราก็ต้องเอาไปทำประชาพิจารณ์อีกทีหนึ่งให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะดูว่าแผนที่เราทำเนี่ยเป็นยังไงนอกจากดูที่เราแล้วว่าเหมาะสมไหมเขาก็อาจจะเสนอแนวคิดของเขาขึ้นมาอีกว่าในฐานะมุมมองของเขาเนี่ยเขาคิดว่าเขาอยากจะทำอย่างนี้
ครับ เขาคิดว่ายังไงใช่ไหมครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจริงๆแล้วเหตุผลหลักที่ต้องทำประชาพิจารณ์นี่เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่า เขาอยู่ในสถานที่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขานี่เป็นเจ้าของเลยถูกไหมคะงั้นเขาเป็นเจ้าของเขาจะรู้ดีว่าสถานที่ของเขาเนี่ยมีความสำคัญยังไงแล้วตรงไหนที่จะพัฒนาได้บ้างอย่างเช่นว่าเขาเคยเห็นว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวที่ของเขาเยอะมากเลยแต่มาถึงก็ได้เดินเดินดูเสร็จแล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ไปเลย <laughs> ไม่มีอะไรดู
ใช่เขาก็อยากจะทำป้ายเพื่อบอกประวัติเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะนี่ก็คือ
ครับ อืม สร้างที่มาที่ไปหน่อยใช่ไหมครับและผมได้ยินมาว่าอาจารย์เองกับทีมงานเนี่ยก็ได้ไปดูงานที่น่านด้วยซึ่งน่านเองเขาก็เป็นเมืองโบราณเหมือนกันซึ่งอาจารย์สามารถนำอะไรจากที่นั่นมาปรับใช้ได้บ้างไหมครับ
ค่ะค่ะ ที่น่านเนี่ยนะคะที่เราเห็นก็คือ ไม่มีการอพยพคนออกไปก็คือคนกับโบราณสถานหรือโบราณวัตถุอะไรเงี้ยยังอยู่ร่วมกันแล้วก็วิถีชีวิตก็เหมือนเดิมนะคะจริงๆแล้วเราก็อยากจะเชิญชวนคนลพบุรีเนี่ย
อือฮึ
นะคะให้ไปดูที่เมืองน่านนะคะไปดูการบริหารจัดการของเขาว่าเขาทำยังไงค่อยเป็นค่อยไปยังไงมีหน่วยงานไหนบ้างที่ แบบร่วมมือกันอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีเลยแต่อย่างที่บอกว่ามันก็ต้องใช้เวลานะคะและใช้ความอดทนใจเย็น
อืม อืม
ร่วมมือกันหลายฝ่าย
ครับ
ค่ะ
การที่จะดึงให้ประชาชนมาแก้ไขปัญหาร่วมกันก้าวแรกที่ควรจะทำก็คือการที่มานั่งพูดคุยกันนะครับเพื่อที่จะปรับมุมมองและก็ทัศนคติอย่างเช่นที่ชาวลพบุรีได้ทำให้เราได้เห็นในวันนี้นะครับติดตามชมรายการมองมุมใหม่ได้สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ผมและทีมงานสวัสดีครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราน่าจะเริ่มปลูกฝังกับคนก่อนว่าทำไมเราจึงต้องทำโครงการนี้อย่างเช่นทำไมเราต้องมาดูแลอนุรักษ์โบราณสถานพวกนี้ซึ่งจริงๆแล้วในทางของโรงเรียนเนี่ยก็สามารถที่จะบอกเด็กได้เพราะเราเป็นคนในลพบุรีทำไมเราต้องรักเด็กก็จะเริ่มคุยกับพ่อแม่ซึ่งมันก็เป็นเครือข่ายที่ต่อกันแล้วมันก็จะคุยกันได้ง่ายถ้าเราเริ่มตั้งแต่เด็กอนุบาลมันอาจจะเห็นผลในตอนเขาอยู่มัธยมก็ได้แต่อย่างน้อยเขาก็ยังได้เห็น